สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ปรับพื้นที่ถนนเป็นทางขึ้นบ้าน เดิมมันเป็นเนินนะครับ ผมก็เลยปรับมา ใช้จอบเนี่ยขุด แข็งมาก ดินแข็งมากนะครับเป็นดินหิน เป็นดินแข็งกระด้างเลยครับ ผมก็ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิด ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นทางเข้าบ้านนะครับ ทางเข้าตรงขึ้นไปก็จะเป็นยุ้งนะครับ ขอนไม้เหล่านี้เดิมก็อยู่ตรงจุดนี้แหละนะครับ ก็ขยับมาฝั่งนี้ ไว้ทำฐานต่อ ขึ้นตรงนี้บ้านจะเป็นอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะไว้ปลูกผักปลูกหญ้ากินในอนาคต ส่วนตรงจุดนี้ก็เดี๋ยวก็จะทำรั้วเพิ่มนะครับ แต่ตอนนี้ดินมันยังแข็งยังขุดไม่ได้ ก็รอดูกันไปว่าจะเป็นยังไง เชื้อเพลิงเยอะแยะเลยนะครับ ผมไม่ต้องไปแบกไปขน อันนี้ผมแค่ลองมาตัดแต่งเอาส่วนที่มันผุๆพังๆนะครับ ไว้ทำเชื้อเพลิงไว้หุงต้มนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นต้นตะขบ ซึ่งจะเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ทั้งหลายมาอาศัยอยู่และกินเป็นอาหารนะครับ ไว้ผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูในโอกาสถัดไปครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ